จากเหตุการณ์ประชาชนกัมพูชาก่อเหตุประท้วงขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ไทย ในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้ว นายนิกรเดช พลางกูร อธิบดีกรมสารนิเทศ และโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ แถลงย้ำท่าทีไทยใน 3 ประเด็นได้แก่ 1. ฝ่ายไทยอดทนอดกลั้นอย่างสูงสุดเพื่อให้เกิดสันติภาพ แต่ความพยายามไม่เป็นผลจนต้องใช้ตำรวจชุดควบคุมฝูงชน เข้าระงับเหตุตามหลักสากล 2. ฝ่ายไทยตอบโต้ข่าวบิดเบือนที่กัมพูชาพยายามสร้างภาพเป็นผู้ถูกกระทำ ซึ่งเป็นการเตรียมการจัดฉากสร้างสถานการณ์นำไปฟ้องต่อประชาคมระหว่างประเทศ โดยการชี้แจงโดยยึดหลักฐานเชิงประจักษ์และหลักสากล ย้ำไทยจะไม่ยอมถูกกลั่นแกล้งอย่างเด็ดขาด 3. ไทยยังมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธี และคาดหวังว่าการประชุมตามกลไกทวิภาคีและเวทีการประชุมระหว่างประเทศ จะเป็นโอกาสพิสูจน์ให้เห็นถึงความจริงใจของฝ่ายกัมพูชาในการแก้ไขปัญหา ขณะที่การประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพ และผู้บัญชาการทางทหาร เห็นชอบให้คงสภาพปัจจุบันในการปิดด่านจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย จัดทำรั้วชายแดนไทยกัมพูชา และดำเนินการตามกฎการใช้กำลังสากลเมื่อการกระทำเข้าข่าย การกระทำที่เป็นปรปักษ์ โดยเฉพาะการสอดแนมหรือเตรียมโจมตี ด้านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก แถลงว่ากัมพูชายังมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงมาโดยตลอด ทั้งการใช้อาวุธ การยั่วยุ เผยแพร่ข่าวบิดเบือน ปล่อยประชาชนกัมพูชาก่อความวุ่นวายทำร้ายเจ้าหน้าที่ไทย ซึ่งล้วนมีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่อง และยืนยันว่าพื้นที่พิพาทบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วเป็นพื้นที่อธิปไตยไทย และกองทัพบกจะประสานกับกองทัพไทยและกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องสู่นานาประเทศต่อไป